ชัวร์ๆคนละครึ่งพลัสนะครับผมไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้สำหรับร้านค้าที่ถามผมเข้ามานะครับก็ให้ลงทะเบียนนะสำหรับร้านค้าคือ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปรายละเอียดเรื่องของการลงทะเบียนหลังบ้านคุยกันอยู่เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนประชาชนทั่วไปเปิดให้ลงทะเบียนก็คือ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมแต่ผมขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก เนี่ยคนที่ลงทะเบียนใหม่ก็คืออายุ สิบหก ปีขึ้นไป คุณก็ต้องเข้าไปที่แอปเป๋าตังใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีขั้นตอนในการลงทะเบียนสแกนหน้าอะไรก็แล้วแต่ทำตามขั้นตอนไป ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่ต้องยืนยันสิทธิ์เนื่องจากใช้คนละครึ่งเฟสที่ห้าคือเฟสสุดท้ายคุณไม่ต้องลงทะเบียนเพียงแต่ว่าคุณเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาแล้วคุณก็ไปยืนยันสิทธิ์ของคุณวันที่ใกล้ๆเอาวันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะมีปุ่มให้คุณยืนยัน เอาแบบนี้ละกันมันจะมีปุ่มให้คุณยืนยันในเป๋าตังนะครับคุณก็ไปยืนยันละกันซึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบหกเนี่ยทั้งคนที่ยืนยันสิทธิ์และคนที่ลงทะเบียนใหม่อายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ยทำพร้อมกันนะครับ ให้ทั้งหมดรวมกันสองกลุ่มเนี้ยยี่สิบล้านสิทธิ์นะครับและจากนั้นยี่สิบเก้าตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกแปดจะเป็นระยะเวลาในการใช้จ่ายของคุณนะครับห้าสิบ ห้าสิบถูกไหมครับมิฉะนั้นห้าสิบ ห้าสิบก็จะให้วงเงินสำหรับบุคคลทั่วไป สองพัน เอาไว้ใช้จ่ายสองเดือนประมาณนี้และบุคคลที่อยู่ในระบบภาษีคือฐานภาษีเสียภาษีทั่วไปก็ top up ขึ้นไปเป็น สองพันสี่ร้อย บาทวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมถ้าคุณได้สิทธิ์แล้วเปิดแอปเป๋าตังเข้าไปมันจะมีวงเงินเนี่ยเป็นวงเงินนะเป็นวงเงินดิจิตอลเนี่ยโอนให้คุณไปนะครับใช้ห้าสิบ ห้าสิบนะครับวันละไม่เกินสองร้อยถูกไหมสมมุตินะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยใช้คนละครึ่งมาก่อนวันละไม่เกินสองร้อยผมอธิบายแบบนี้นะครับ คือเราก็ต้องมีเงินของเราเองด้วยนะไม่ใช่เราไม่มีเงินแล้วเราไปใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งไม่ได้นะครับเพราะว่าเราห้าสิบรัฐห้าสิบวันนี้ตื่นแต่เช้าอ่ะเหมือนเรามีเงินในกระเป๋าดิจิตอลของเราเนี่ยวันนี้นะประมาณสักไม่เกินสองร้อยบาทถูกไหมตอนเช้าเราไปกินข้าวหนึ่งมื้อข้าวเนี้ยอ่ะผมกินเยอะมากเลยพาเพื่อนไปกินผมเลี้ยงเอง อ่ะกินข้าวหนึ่งมื้อ ในราคาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทก็คือ เอาโทรศัพท์ของคุณเนาะไปสแกนที่ร้าน ห้าสิบบาทรัฐออกอีกห้าสิบบาทก็ต้องเป็นเงินของคุณนะคุณก็ต้องออกถูกไหมเพราะมันคนละครึ่ง วงเงินในวันนั้นคุณสองร้อยคุณถูกหักไปห้าสิบคุณก็จะเหลือวงเงินในการใช้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอามื้อกลางวันมื้อกลางวันกินข้าวอีกผลปรากฏมื้อกลางวันคุณก็กินข้าวอีกประมาณร้อยหนึ่งกินร้อยหนึ่งคุณออกห้าสิบรัฐก็ออกห้าสิบเท่ากับว่าพอตกเย็นเนี่ยคุณก็จะเหลือเงินประมาณหนึ่งร้อยบาททีนี้ ตอนเย็นซื้อกับข้าวเข้าบ้านไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นปรากฏว่าซื้อ ในราคา สองร้อย บาท สองร้อย บาทก็คือคุณต้องมีเงินในกระเป๋าจริงๆของคุณ หนึ่งร้อย บาท และรัฐมีอีก หนึ่งร้อย บาท เป็น สองร้อย บาท เท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยคุณใช้จ่ายกินตั้งแต่เช้ากลางวันและเย็น หมดแล้ว สองร้อย บาท คำถามต่อไปคือ เฮ้ย ฉันใช้ไม่ถึง สองร้อย หรอก ยังไงฉันก็กินไม่ถึง ไม่เป็นไรครับ มันก็ไปทบในวันต่อๆไป เพราะมันมีระยะเวลาในการใช้อยู่ สอง เดือนจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่บางคนบอกสักพักหนึ่งก็หมดแล้ว อย่างผมเนี่ย ผมก็แป๊บหนึ่งนะ ไม่ถึง สอง เดือนหรอก ผมก็ใช้หมดแล้วนะ